ถึงแล้วค่ะ
น้องเพลงเพลง
เป้ต้นเสียง
เอาแล้ว
เดี๋ยวก่อนวาง
วาง
ขอคนที่ รู้ วิธีการกำหนด หวยกำกับหน่อยกำกับ ยังไง
พิธีการ
อ๋อ
แม่พิธีการมาแล้ว
คุยกับโคโซคุยกับโคโซ
ค่ะให้เรียบร้อย
ให้ปุ๋ยดูก่อน
โอ้ยวางหูยัง
รู้แล้วจ้ะ
รู้ว่าอย่างกันเนาะตอบเนาะ
วันนี้เป็นโอกาสพิเศษ
ห้ามหดน้ำมือนะ
รดน้ำดำหัวพี่เจี๊ยบมานพ ศิลปี
ถ่ายมุมสวยมากน้ำมือเปิ้ลเรื่องแพ้หัวเฮา พ่อคนเมือง
ห้ามเลยนะ
รดน้ำศพ
ถูกต้อง
คือพี่เจี๊ยบเอาน้ำใส่หัว
เฮาแพ้ใส่หัวเฮาค่ะพูดจะทำให้แน่หรอ
แผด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 
แล้วเดี๋ยวเข้าออกทางไหนอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ไป
เราเข้ามา
เราก็นั่งเราก็นั่ง
เดี๋ยวค่อยทานมา
เชิญค่ะเชิญ
นั่ง
นั่งนั่งค่ะ
นั่งเลย
แม่พิธีการเชิญ
เอาเร็ว
วันนี้ก็เป็นวัน
ได้เหรอตอบนี่ก็ได้เหรอ
เจ้าแม่พิธีการนะ
อันนี้คนถนัดกว่าพี่เยอะเลยเอาเลยตอบมาเลย
ดูกล้องด้วยดูกล้อง
เร็วนั่งเร็ว
กล้องทางขวากล้องทางขวา
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับหมูน้องๆได้มาทำหัวพี่เจี๊ยบ ขอพี่เจี๊ยบช่วยชื่อปอนน้องๆตัวนะครับ
ขอพี่เจี๊ยบมีสุขภาพแข็งแรงนะเจ้า
ขอบคุณมากครับ ก็ตั้งอยู่นี้ตั้งใจมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและเที่ยวกันทุกปีทุกปีนะครับ
ผมจะเอาน้ำเอาของพี่เจี๊ยบมาทดสอบ
เกณฑ์ก่อน
ลืมเกณฑ์
เกณฑ์ตัว
เดี๋ยวน้ำผมขอนะครับ เดี๋ยวน้ำ
พี่เจี๊ยบค่ะ
น้ำ
แพ้หัว
ให้ผมเจี๊ยบ
เอา
เอาเจี๊ยบ
เอาใส่ที่หัว
ใครโดนมากจะรวยมากนะคะ ขอรวยขอรวยขอรวย
เอามันเลยมาใกล้
พี่ตู้มาดิพี่ตู้
เลยค่ะเนี่ย
พี่ตู้มาดิพี่ตู้มาเร็วพี่ตู้
พี่ตู้มาเลย